สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสวัสดียามมื้อแลงนะครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่าในเนื้อหาของมื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าถึงการอ่าเฮ็ดให้ผลผลิตนะครับมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นได้แนวใดนะครับในช่วงนี้บรรยากาศร้อนๆนะครับมีเทคนิควิธีการแนวใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังในคลิปนี้นำกันนะครับ ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น นะพี่น้องเด้อเอาไก่เข้ามาแล้วนะครับ เอาสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีอีกทีนึงนะครับ สำหรับนะครับช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรหลายคนนะครับเจอปัญหากับ ภัยแล้งนะครับที่เฮ็ดให้ ผลผลิตของพี่น้องนะครับบ่เพิ่มขึ้นเฮ็ดให้ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับบ่เอื้ออำนวยเอ่อ อ่าบ่ว่าสิเป็น อากาศที่มันร้อนนะครับฝนที่บ่ตกนะครับอยากจะใส่ปุ๋ยก็ใส่บ่ได้นะครับเฮ็ดแนวใดพี่น้องต้องฟังให้ดีนะครับ วิธีการเฮ็ดให้มันสำปะหลัง มีการเจริญเติบโตดีในช่วงนี้นะครับอย่างแรกเลยพี่น้องต้องเข้าระบบน้ำให้ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีหลายนะครับพี่น้องอ่า รอฝนดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ามีหลายไรเออมีเกินห้าไร่ขึ้นไปนะครับแนะนำว่ารอฝนดีกว่าแต่ถ้าว่าบ่ถึงห้าไร่พี่น้องสามารถเข้าน้ำได้เข้าเลยครับเฮ็ดแนวใดนะครับใส่วิธีการเอาน้ำใส่ถังเป้สิบหกหรือว่ายี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นใส่เหงามันสำปะหลังนะครับวิธีการฉีดพ่นนี่เราสามารถฉีดได้แบบว่าใส่แต่น้ำสามารถอ่าฉีดพ่นได้เลยนะครับหรือว่าพี่น้องอยากจะผสมปุ๋ยนะครับไปนำกันกับน้ำเออมันก็จะได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งน้ำและก็ได้ทั้งปุ๋ยด้วยกันนะครับสองอย่างเลยนะครับแล้วก็จะเฮ็ดให้มันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับสามารถยื้อนะครับอ่ายื้อชีวิตของมันสำปะหลังอ่าให้ผ่านในช่วงแรก อ่านี่ไปได้นะครับอ่าถามว่าถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งบ่มีฝนนะครับสิใส่สิสีดใส่เหงามันสำปะหลังจักเทื่อดีนะครับแนะนำว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งพอ นะครับบ่ต้องไปใส่หลายขอแค่ยื้อนะครับยื้อให้มันสำปะหลังผ่านแล้งไปได้นะครับเฮ็ดให้เขาอ่ามีการแตกยอดนะครับเฮ็ดให้เขามีการเจริญเติบโตต่อไปเพราะว่ามันสำปะหลังเป็นพืชที่ทนแล้งก็จริงแต่เขาก็ต้องการน้ำประมาณหนึ่งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบแนะนำว่าหยุดไว้ก่อนนะครับอย่าสะฟ้าวฉีดต่อให้อ่า มันสำปะหลังมีการเจริญเติบโตทางยอดดีนะครับหรือว่ายังแตกยอดอยู่นะครับอ่าคนที่ว่าอยากจะฉีดพ่นเพราะว่าแนะนำว่าให้ไปฉีดลงดินดีกว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาฝากไว้นำนะครับอ่าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น นะครับอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย